จากโจทย์นะคะ วิธีทำกำหนดให้ a 1เท่ากับ 100 และ d เท่ากับลบ3จากสูตร an เท่ากับ 100 บวก n ลบ1คูณลบ3เท่ากับ 100 บวกลบ3 n บวกกับ3เท่ากับลบ3n บวก103 a 21เท่ากับลบ3คูณกับ21บวก103เท่ากับลบ63บวกกับ103ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ40ดังนั้นพจน์ที่21เท่ากับ40ค่ะ